กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายกันเบิดกันสุผู้สู่คน ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ในสำหรับวันนี้กับทางบ่าวเก้าสิพาพี่พอน้องมาหาทางเฮือนสาวบัวพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้ เพราะว่าทางทีมงานกับเพิ่นก็ได้ตอกไม้ขึ้นก็หลายแล้วพี่น้องเนาะเนาะ ก็ ตอกไม้ขาวไม้ขี้งัวขึ้นไปแล้วที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดเวียกกันก็ลุกกุกกัวกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าตกทางเดียวนี่ก็ทางลมทางบ้านดอกก้าพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งไป ต้นมะพร้าวพี่น้องข้างหลังพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อตีงูนั่นโน่นนั่นพี่น้องเอ้ย ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย เป็นลมเป็นพายุพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เลย ก็ช่วงนี้ก็หลายผู้หลายคนก็อาจเปลี่ยนเปลี่ยนอากาศก็สินั่นแน่พี่น้องเนาะก็สิ บ่สำบายแน่พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าลายยายห่างทักทายสบายดีทั้งทีมงานอันสั่งแก้วกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกลุกกุกกัวกันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าไปหับไปเบิ่งครับไปหับเบิ่งหับส้มกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกันเลยพี่น้อง อ่าตอนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดเวียกกันอยู่ บับบับบับอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ทางทีมงานเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเวียกกันอยู่ มาพบมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับบ่าวเก้าตอนแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า ตอกไม้ขึ้นหลายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีน้องแหละสบายดีเด้
โดยสบายดี
อสบายดี ถ้ามื้ออื่นนี่ได้มุงบ่น้องแหละ
บ่ได้มุ่งได้น่าสิได้ใส่ไม้โซล่า
อืม
น่าจะเป็นมือฮือ
โดยโดยโดย มื้ออื่นนี่ใส่ไม้โซล่าทางหน้าซะก่อนซะเนาะ
โดย
อ๋อ เดี๋ยวรอครับเบิ่งครับส้มกันพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นสิจะใส่อ่าไม้โซล่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เลยพี่น้องเอ้ย อาเจ้าเป็นผู้ลำเลียงเอาไม้ให้ตัดไม้ให้เพิ่นบ่เนี่ยเจ้านะ
โดยลำเลียงแล้วก็เบิ่งว่าตรงหรือบ่ตรง
อื ม โดยโดยผู้เล็งให้พร้อมพี่น้องเนาะอยู่ข้างล่างก็ได้ ก็เพิ่นทั้งน้องน้องแหล่เพิ่นก็มีอ่ามีเทคนิคการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นได้ตัดไม้พุ่นแหละพี่น้องพู้ ตัดไม้ตัดตอกแล้วเพิ่นก็สิได้เล็งให้ว่าตรงหรือบ่ตรงพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นก็ได้สื่อสารกับผู้ทางเทิง
แล้ว เรือบ่คือก็ได้กระป๋องทั้งผม
เอาสบายดีเด้ออ้ายสบายดีเด้อเด้อสบายดี ทางนั้นเป็นผู้บ่าวมือสองพี่น้องเอ้ย อ่าตัวเพิ่นเฮ็ดเวียกนี่ก็ลุกกุกกัวขนาดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้องเอ้ยไวขนาด อืมผู้ทางสั่งใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะไปทักทายสบายดีทางสั่งใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีสั่งใหญ่สบายดี โดยธงอีหยังกันนะ โดยโอ้ก็เดี๋ยวถงเงินถงเงินบ่ก็ก็สิขอน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะรีก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยันทางพี่ อ่าตัว
เออ
โอ้โหโอ้โหนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
สองแปดสิบเนาะเพื่อเจียนเนาะกลับไปเจ้า ไปรับแม่ไม่ใช่ไอ้ปากตัวนั่นแหละ
ยันเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นตกมาพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ทางบ่เก้าไปตรงคักเลยพี่น้องเอ้ย อ่า
สองเมตร
ทางเฮือนสะบัวกับพี่น้องเอ้ย
สองเมตรสี่เซน
คัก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  ตอนนี้กำลังเริ่มใส่ ขึ้นไม้ขึ้นหลังคาพี่น้องเอ้ย
ถามว่าอะไรถามมันเพื่ออยู่ ไปของเอาเจ็ดสิบปลายหนึ่งก่อน
คุณยังดอกมันไหลออกนะจะได้ตัดปลายมันต้อง
เออ ปลายแผลเนาะ
สองเมตรสี่บ่สี่สิบบ่หรือสี่หยัง
เซน สี่เซนสี่เซน
สองเมตรสี่เซน
เออปาดขาดชวดเลย
อ่าปาดก็ขาดพวดเลยแล้วเนาะ
ชวดเลยนะ
<laughs> ทางน้องแหล่เพิ่นอยู่ข้างล่างกับเป็นผู้แทกไม้พี่น้องเอ้ยแทกไม้แล้วก็ตัดไม้เพิ่น เป็นหลายอย่างทางน้องแหล่พี่น้องเพิ่นเก่งหลาย มีแต่ทางบ่อเก้านี่แหละเฮ็ดหยังก็บ่เป็นพี่น้องเอ้ย มีแต่มาเฮียนน้ำน้องแหล่เลยแหล้วทางบ่อเก้าก็ได้ มามาหาเพิ่นเพิ่นเป็นอาจารย์ผู้ใดพี่น้องเอ้ยนี่นะไม่ธรรมดาเด้อเพิ่นนี่นะรับอาจารย์ผู้พี่น้องเอ้ย
ชั้นสูงอยู่ได้คน
โอ้ย ชั้นต่ำเพิ่นบ่เคยอยู่อยากอยู่อยากเทื่อได้หาเห็นเพิ่นมื้อนี้อยู่ชั้นต่ำพี่น้องเอ้ย
ทำได้เนาะ
เลยเอา ยอดเรียบร้อย <laughs>
เอาพวกไอ้หมอเสี่ยว
โอ้ใช่เสี่ยวเพิ่นพี่น้องทางนั้นก็ได้ <laughs> เออตะลมพิลึกพิลั่นเลยพี่น้องอันนี้นะ ผู้อยู่เทิงก็ระมัดระวังเด้อไอ้ลมแห้งกันเลย พายุเข้าทางบ้านเฮาก็ได้
บ่ได้บ่ได้ จะบอกสองเมตรสี่เซน พอถามมาสองเมตรสี่สิบบอก จะบอกว่าสองเมตรสี่เซน
ข่อยบ่ผิดได้เนาะ <laughs> จะบอกอะไรเขาก็เฮ็ดนั่นแหล้วทางบ่แลเพิ่นบอกพี่น้องเอ้ย
พอถามมาสองเมตรสี่สิบบอกสองเมตรสี่เซนจะบอก
รับครับเขายังบอกเขาถึงให้คนกรับแมท
อ่ะทางบ่ก็ก็สิได้ไปหาทางอ่าตู้ซิดแล้วก็ทางลูกค้ำก่อนพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นอยู่ไส ลี่อยู่ไสหม่องใดพี่น้องเอ้ย เออบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อพี่น้อง จักเพิ่นไปลี่ทางใด มาก็เห็นแต่รถเพิ่นพี่น้องจักเพิ่นไปทางใด จักเพิ่นไปลี่หม่องใดแล้วพี่น้องเอ้ยหาเพิ่นก่อน อืม เอ้าสบายดีน้องโตเบ้สบายดี
ก่อนได้จังร่วมกัน
โดยชุมเจ้ามาจุ่มหยังอยู่นี่นะ
อันนี้ก็เงินผู้ใหญ่เด้อเงินผู้ใหญ่อยู่ฝั่งไทย
โดย
เบิ่งสะบัวเสียหญ้า
ก็บ่เป็นหยัง
โดยโดย
ก็ได้เนาะเงินผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละเพราะว่าเขตกับบริหารอาสบายดีบ่เก้าเนาะ
อ่าสบายดีบ่เก้า
โดยโดยสบายด
กาบริหารีเนาะคือว่าคันว่าบ่อยู่กะเป็นมอบให้สะบัวเพิ่นได้อยู่ดอกสะบัวเพิ่นเป็นคนที่ว่าว่องไว ฉลาดขนาดว่าบ่เป็นหนังสือเนาะไปฮอดไทย
แม่ ถ้าเป็นนี่เห็นสิกว่านี้
เป็นแห่งจากต่างประเทศ
ไปฮอด ต่างประเทศ
แต่บ่เป็นหยัง
แต่นี่เพิ่นก็ต่างประเทศได้เบียดได้นี่
อ่า เวียดบ่
ออกเบียดได้นี่
อ๋อคือเวียดคือใส่กรุ๊ปคือเลยเนาะอ่าใส่กรุ๊ปนี่คือเลยพี่น้องไงเนาะ
อืม คือหยัง
คือเวียด
เอา
อืมมื้ออื่นกะวันศุกร์แล้วว่าลูกก็ยังไปโรงเรียนอยู่เนาะ
แม่นแต่ว่าบางเทื่อก็สิให้ลูกหยุดเพราะว่ามื้ออื่นบ่มีแม่นเพราะว่าบ่มีผู้อยู่กับแม่หั้นนะ
คันว่าเจ้าบ่อยู่น่ะเนาะอืม ต้อง
อืม
ต้องช่วยแม่ย้านเพิ่นล้มเพิ่นหยังนั่นแหละ
เตรียม พยายามบ่อยากให้อันแม่เฮ็ดหยังหลายเนาะ
แม่นบ่อยากให้เพิ่นอยู่ผู้เดียวหั้นนะ
นะสายข่าวพี่น้องไปเบิ่ง
คืออันคือยาแม่นี่ยังอยู่บ่
ยังยัง
อืมยัง บัตรชาวบัวเด้
ข้อยของข้อยก็ยังอยู่
พอไข้ขึ้นอยู่บ่หรือว่าจังใดหรือว่าคือเก่า
คือก็ยังคือเก่าแต่มันสิ
มาให้ชาวบัว
โดย
อ่าครับมีอุปสรรคแน่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะสิประมาณนี้แต่สิให้ชาวบัวเพิ่นก็
เสียหญ้าต่อ
เสียหญ้า ต่อ
โดยโดย
ก่อนสิพาพี่พาน้องไปอัปเดตเบิ่งเฮือนอีกเนาะ
โดยโดย
โดย
ว่าฮอดคันใดแล้วคือสิเรียบร้อยแล้วโครงหลังคาพี่น้องเอ้ย เสร็จสมบูรณ์เนาะ
โดย
อ่าประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่ะเอาไม้ให้ข่อยบัดนี้เนาะข่อยสิไปเห็นแล้วบัดนี้ ไปหาเห็นไม้เห็นตอกพอเอาเมื่อน้ำได้ก็เอาเมื่อเนาะ
ให้เพิ่นเลยบ่ได้บ่ไม้เจ้านะ
ฮะ
ให้เพิ่นเลยบ่ได้บ่
โอ้บ่ได้เนาะเพิ่นสิใช้บ่เป็น
โดย โดย <laughs> เอาเอาแต่เงินให้เพิ่น
นะไปขอตัวไปเบิ่ง
ไป
เนาะ
อัปเดตก่อนเนาะทักทายสบายดีจ้ะบ่
โดยโดยเอาแต่เงินให้
โดย
โดย
โดยสบายดี
ชาวเวียดก็เอาเด้อเนาะเพิ่นก็เกาะเตา เตาแม่เพิ่นก็
กลับมาหาทางพี่ก่อนพี่น้องไอ้บ้านนี้นะ
เพราะว่ามันก็ที่หลัง ไม่ ไฟโซล่ายังจะเป็นกินเพราะว่า ยากต่อ เรื่องยากการต่อพี่น้องนะแต่ว่าสิใช้งบนี่ก็เบิดหลายอยู่เติบอยู่ไดพี่น้องคันว่าเฮาต่อเลยนะอ่างบสิตกอยู่ประมาณอ่า ประมาณสี่หมื่นเพิ่นว่า
อืม
สี่หมื่นผู้ใดเบิดประมาณสี่หมื่นคันว่าใช้งบ อันเคาะเฮือนออกมาเพราะได้ต้องได้เทคานต้องได้ซื้อเหล็ก ต้องได้อ่า เอาดินถมอีกเด้พี่น้องส่วนว่าเคาะออกมาอีก กะกระเบื้องอีกไม่อีกว่าไง
ถ้าก่อออกมาทางหน้าเนี่ยมันต้องได้ก่อคันแหนอีกบ่นี่นะตุสิทธิ์
แมนแมนต้องแบบเกาะออกมาเลยกะ ก็แบบเฮ็ดทำว่าเฮือนอีกหลังหนึงผู้นแหละพี่น้องเนาะ
โดยโดยแม่นแม่นแม่นล่ะ
ต้องแบบใส่โครงหลังคาอีกแล้วก็อ่าใส่กระเบื้องอีกคือจะคิดว่าแล้วก็ใส่น็อตใส่ตะปู อ่า
ใส่ทุกอย่างซะ
ใส่ทุกอย่างแบบเดียวกับอยู่ในต่างแต่ว่าเขาเกาะต่อออกมา
ตุสิทธิ์เด้อ โดยโดยแม่นแล้ว
แต่ว่างบนะ สี่หมื่นพี่น้อง
<laughs> โดย
เลยว่าเบิ่งก่อนเด้อว่าถ้าว่ามีมีก็อาจจะตามที่ช่างแก้วแนะนำพี่น้องแต่ว่าต่างแต่ว่าเฮาบ่มีเนาะ
โดย โดย
ขนาดงบทางในนี่เฮาก็ยังอ่าเกิดเหตุบ่คาดคิดขึ้นนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า ขอให้ทุกคนภาวนาช่วยกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะทาง
โดย
ต้องบ่ก้าวนำแน่เนาะ
โดย
ฝากแน่ถ้าว่าถ้าว่าผู้ใหญ่อยากช่วยเข้ามาก็ฝากบ่เก้าเนาะ ช่วยทางบ่เก้าก็ได้เนาะหรือว่า
โดยตุสิทธิ์ โดย
ทางตู้คำก็ได้เนาะ
ตุคำ
พี่น้องเอ้ยประมาณจักนาทีเดี๋ยวน้องตุลี
เก้า
ชาวบ่อ่ะเนาะพี่น้องเนาะกะทีอ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็จะได้พอโตอ่ะอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วในมื้อนี้เนาะ
โดย
อ่าพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวไปก่อนแล้วก็ อ่าฝากพี่ฝากน้องเนาะเป็นกำลังจิตกำลังใจให้อ่าทางสาวบัวครอบครัวสาวบัวแล้วก็ ทีมงานปันสุขเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝากอ่า กดไลค์กดแชร์ออกไปได้หลายเนาะเพื่ออยากให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเพื่ออยากให้เฮือนสาวบัวเพิ่น แล้วไวๆเนาะนะครับการช่วยเหลือเข้ามาหลายๆแล้วไวๆก็จัง ได้ไปช่วยคนอื่นต่อว่าใช่ครับพี่น้องเนาะ
โดย
ถ้าบ่ได้งบเฮ็ดจนแล้วก็อยากได้แต่งบที่ว่า ก่อขึ้นแล้วก็ใส่ประตูของเอี้ยมใส่ประตูอ่าเฮือนพอมีล็อกมีหยังบ่ให้อ่า แน่นหนาอะไรเนาะพอให้เพิ่นวิทย์จากเฮือนหลังเก่าๆเนาะพี่น้องเพราะว่าอันตรายเนาะอีกอย่างเพิ่นก็เป็นผู้หญิงพี่น้องเลยอ่า
ก็เห็นอกเห็นใจเพิ่นเนาะตุสิทธิ์เด้อ
อ่าจักสิระมัดอ่าระมัดระวังกันแนวใดพี่น้องเนาะเพราะว่ายากนี่อันตรายเนาะก็ฝากให้เด้อพี่น้องฝาก อ่าพี่ฝากน้องให้แด่เนาะฝาก เอฟ ซี ของทุกคนติดตามพี่น้องเป็นอย่างไรก็ภาวนาช่วยกันให้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครอยากช่วยติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะที่ประมาณนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยมีเงินมีคำ เมื่อสุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ทางทีมงานปันสุขเฮาและก็ทางสุทิพย์ ที่ได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีตุสิทธิ์สบายดี
สบายดีเนาะบ่กล่าวเนาะ
โดย <laughs> โอ้ทางทีมงานช่างใหญ่เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ อ่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกกันอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังจักคุยกันเรื่องหยังปรึกษากันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ เป็นมื้ออื่นกับพี่น้อยเนาะทางอ่า ทางทีมงานทางสั่งแก้วกับพี่น้อยเนาะก็สิเพิ่นก็สิได้ ใส่แผ่นโซล่านี่พี่น้อย ก็สิใส่มาทางหน้าแหละพี่น้องนี่ มามุมทางหน้านี่เลยพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องก็อาจจะเข้าใจดีพี่น้องเนาะ โดย อ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็จะได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย นะทางบ่าวเก้าก็ขึ้นสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่าทางบ่าวเก้าก็ขอบคุณคุณจาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมแต่ต้นจนจบระบบข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ครับถ้าว่า เอฟ ซี เข้ามาหาเบิ่งรับชมก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกันสุผู้สุคนเบิดเบิดเบิดกันสมองสบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าว่าบ่เก้าว่าผิดพลาดประการใดทางบ่เก้าก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องกันเบิดกันสุผู้สุคนเบิดกันสมองสบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยสุดท้ายนี้ทางบ่เก้าก็สิได้อำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วก่อนอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางบ่เก้านี่ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี